เอาละครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมก๊อตนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนได้ดูนะครับผมวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่ผมใช้แผนเดิมทีมเดิมมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ตามคลิปที่แล้วเลยนะครับผม โอเควันนี้ผมก็มาเจอทีมโหดที่เขาที่ผมได้เจอนะผมดูตัวสำรองเขาสิทุกคนก็ถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ดีเลยนะผมก็ไม่ถือว่าแย่นะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะสู้เขาได้ไหมครับทีมเดิมผมก็เป็นลูมินิเก้กับพี่โดคู่กันนะผมครับเจอแมนยูครับโนหนึ่งด้วยนะผมเดี๋ยวมาเจอโนยี่สิบสามอย่างผมนะผมเรามาดูกันว่าใครมันจะเหนือใครนะผม ครับผมบอลอยู่ที่แมนยูครับ ลูมินิเก้เริ่มเคลียร์ให้บาราน่าเข้าไปให้ไม่ถึงนะครับคามิก้าผมดักได้นะผมโอ้โหคามิก้าตัวนี้ก็แนะนำนะผมถ้าถ้าใครมีตัวที่โหดกว่านี้ก็ จับมาใช้ได้นะผมเพิ่งได้ ยู ซี แอล ได้อะไรเลยอันนี้ก็คุยโม้อีกแล้วมาครับผมบอลอยู่ที่เดวี่เข้ากลางมาให้พี่โดพี่โดจะลองไหมคิดช้าไปนะผมโดนประวันดักไป อ่าครับผม บอล ได้นะครับคิมินแจมาให้คาเมนก้าเข้ากลางมาให้โรดี้แทงมาให้พี่โดไม่ถึงนะผมบอล โดมาเทน อะไรเนี่ย มัวซั่วหมดมาครับบอลอยู่ที่ลุมนิเก้ ถ้าภาคอะไรกระตุกกระตักก็ขอโทษนะครับเกมมันไวนะทุกคนพอดีผมเล่นไวไปหน่อย พูดไปเรื่อยนะผมเออไม่ยังไม่ชินนะผมการพากแบบ แบบนี้นะผมก็จะขอโทษนะครับทุกครั้งก็จะพยายามเล่นสดแล้วก็อัดอัดเสียงสดให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับผมไม่ไม่อยากพากอย่างนี้มันมันไม่เร้าใจนะผมอ่าครับกลับเข้าสู่เกมครับผมคิมแจโอเคได้ครับเทนมาให้คาเมนกาเข้าให้โรดี้โรดี้จะออกซ้ายมาโรนัลโญมาครับโรเก้ให้โรนัลโญอีกทีนึงมาครับผมไม่ จะจ่ายให้เดวี่ไม่ได้นะผมโอเคครับคาเมนกาเพโดจะซัดไหมซัดซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โห ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะผมก้มหน้าแล้วยิงเลยนะผมคาเมนกาดักบอลดีมากทุกคนผมบอกแล้วหาตัว ที่มันสร้างสรรค์แดนกลางได้นะทุกคน ถ้ามีนี่โมดิตอะไรก็ได้โมดิตกับโทนี่โค้ดก็ได้นะผม ไออาคันตาร่าก็ได้ปะอาคันตาร่าแล้วก็เดยองอะไรพวกเนี้ยสามารถใช้ได้นะผมแล้วแต่สภาพนักเตะที่ใช้ได้แต่คามันคามาวินก้านี่จะเป็นตัวที่ขึงบอลนะผม ผมชอบที่แกชอบขึงบอลนี่แหละ ผมก็เลยเอามาสร้างสรรค์แดนกลางนะผมถ้าเป็นโทนี่โค้ดกับโมดิตอะไรพวกนี้ก็จะแทง โทนี่โค้ดก็จะวางบอลยาวได้ดีนะผมแล้วก็โมดิตนี่จะจ่ายลูกสั้นๆแบบ ไวๆนะครับจะจ่ายแบบแทงไปเดอะบอยนี่จะเป็น playmaker แล้วนะครับผมน่าจะไม่เป็นตัวสร้างสรรค์แดนกลางอย่างโทนี่โค้ดอะไรพวกนี้นะครับจะเป็นกองหน้าที่เอ้ยจะเป็นกองกลางที่ สร้างสรรค์เกมลุกนะครับผม โอเคครับผมมาเข้าสู่จะกลับเข้าสู่เกมมาดีอาร์ตมาให้คิมมินแจ มาวิงก้ามาให้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับผม ตัวนี้ก็มีข่าวที่จะไปมาดริดนะผมแต่ไม่รู้จะมาเปล่าถ้ามานี่ ก็เอาไว้เปิดมง อืมก็เปิดมงนะครับ น่าจะดีอยู่แหละ ซัดลูกนี้อื้อหือมัวแต่โม้แล้วผมโอ้โหเกมกันอยากพาก เราก็อยากจะเล่าเออเอาสักอย่างเถอะก๊อต <laughs> มาครับพี่โดมงลูกนี้โอเคยังไม่ได้นะผม มาครับบอลติดกันนะผมเดอะบอยเคลียร์มา ลูมินิเก้มาครับคิมินแจจ่ายออกมาให้โรนัลโญ่ คามิก้าไปอยู่หลังนะครับผม ครับผมครึ่งแรกยังนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเวลาจะหมดครึ่งแล้วนะผมมาวินโดซูจูเนียร์จ่ายออกมาซาก้าเปิดเข้ามาลูกนี้โอเคครับคามิก้าไม่ได้นะผมเดอะบอยว่าไงเดอะบอยโอเค โอเคครับจบครึ่งแรกไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโนหนึ่งผมกำลังเงียบนะครับผม โอเคก็ถือว่าใช้ได้ผมผมยิงไปสามนะเขายังยิงไปหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราลุยต่อเลยนะครับผมมาครับบอลอยู่ที่วิโดอ่าครับเดโรดี้มาให้ลูมินิเก้มาครับเมสซี่ไม่ถึงนะครับผม มาครับผมอยู่ที่คิมมินแจ โรดี้ นะครับ พี่โดมา จานโอเคครับผมฟาวไปนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะใช้ลูกสูตรได้ดีหรือไม่นะผม ผมจะลองนะผมเดี๋ยวดูกันนะโอเคยิงน่าจะไม่ไม่ค่อยดีนะผมเดี๋ยวเราใช้ลูกสูตรดีกว่า มาครับหลอก ง้างแล้วหลอกมาครับคำกะลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห โหพี่โดหายใจแล้วแบบหลอก ดูดิคำกะวิ่งโอ้โหเรียบร้อยนะผมยิงด้วยซ้ายนะผมเข้าไปนะผมโอ้โห นี่นะครับผมเป็นอีกทริคที่น่าจับจองเอาไปใช้นะผม ก็ผมก็มาหลานแหละทุกคน <laughs> เอ้ยลูมินิเกะอะไรเนี่ยโอ้โหเรียบร้อยผมหมดแต่โมก โดนเลยนะครับ เต้นซะด้วยโอ้โห เจอลูกเขี่ยไปเรียบร้อยเลยนะครับผม อ่ะครับไม่เป็นไร พี่โด ให้โรดี้แทงมาลูกนี้ลูมินิเก้ให้พี่โดอีกทีนึง จะจ่ายให้เมสซี่ไม่ถึงได้ไหมได้ไหมโอเคยังไม่ฟาวนะครับผมไม่ฟาวมาครับพี่โด ยิงขวาลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับผม ได้งานคือตุงนะครับไม่ต้องถาม ไม่ต้องพูดอะไรมากยิงก็คือตุงอ่ะ โอ้โห ประตูสุดสวยของพี่โดนะผมตาข่ายกระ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 ชุนเลย มาครับผม มาโอ้โหลูมินิเก้ แสได้นะครับผม ได้อยู่นะครับเปิดไปครับไม่มั่นใจก็เปิดครับเมสซี่ไม่ถึงนะครับโรดี้ได้ไหมโอเคเมสซี่จ่ายให้พี่โดแล้วครับผม พี่โดให้คาเมนก้ายกไปลูกนี้ถึงไหม ไม่ได้นะผมโอ้โห มาครับบอลอยู่ที่เดอะบอย เดอะบอยเข้ากลางมาลูมินิเกะแซะไม่ได้ครับผมโรดี้ได้อยู่ มาครับผม จ่ายมาให้ลูเก้อือหือนึกว่าโรนัลโญ่จะ วิ่งนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเดวี่ได้ไหม เดวี่ยังได้อยู่นะครับ มาครับผมลูเก้จ่ายให้เดวี่อาฟองโซเดวี่ยังไงยังไง เปิดเข้ามาลูกนี้อือหือเบคเคนบาเออร์ จัดการได้นะผมมาผมให้ลูมินิเก้โรนัลดินโญ่แทงมาลูกนี้ มาดีคิมมินแจก็ได้อยู่มาครับผมคาเมงก้า ให้เลโอเนลเมสซี่ครับผมมาพี่โด ลูมินิเก้แทงลูกนี้ไม่ถึงนะผมโอเคครับผมคิมมินแจมาครับคาเมงก้าจ่ายออกข้างไป มาครับโรนัลโญ่เข้ากลางมาอีกทีนึงคามามิงกาให้เมสซี่มาให้ลูมินิเก้พลิกลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห เอาละเอาตัวพลิกนะผมแล้วก็ยิงนะผมสี่ประตูต่อหนึ่งแล้วนะผมโอ้โหเกมนี้อย่างมันนะผมยิงเอายิงเอานะผมกองหน้าผม มาแล้วผมโอ้โหโรนัลโญ่ลูกนี้อะไรครับเนี่ยโอ้โหซ้ายก้อยลูกนี้ไม่เข้ายิงอีกทีนึงอือเรียบร้อยนะผมยังไม่ได้นะผมมาครับเข้ามายิงอีกทีโอ้โหโอ้โหโคตรเหนียวนะครับ โอ้โหกินข้าวเหนียวมาเมื่อกี้นะทุกคนอือหือมาแล้วผม เขา กำลังจะอยากกลับสู่เกมนะผมตอนนี้มันเลยไปนิดหน่อยแล้วมาครับขอเคลียร์เอากัน โอ้โหผมขอ ตั้งรับนะทุกคน นำแล้วเราไม่ต้องรีบแล้วครับผม โอเคครับผมไปดีเช็ค ปีเตอร์เช็คโยนไปลูกนี้เทนได้ไหมได้อยู่นะผมเทนมาให้เมสซี่จ่ายเข้ากลางมาให้ลูมินิเก้พีโดอีกทีนึงไม่ถึงลูมินิเก้นะครับผมเอาครับเขาเคลียร์มาให้เดอะบอยมาให้ลูมินิเก้มาแล้วครับแทงมาให้วินิซิอุสจูเนียร์ มาครับเดี๋ยวอาร์ตได้อยู่เปิดเลยครับทุกคนมาให้โรนัลโญ่ถึงไหมไม่ได้นะผม เดอะบอยให้ลูมินิเก้ลูมินิเก้ยิงลูกนี้อือหือปีเตอร์เช็ค ปีเตอร์เช็ค man of the match วันนี้โอ้โห เลีโอเนฟซี่หมุนเรียบร้อยครับหนึ่งโอ้โหไม่ได้แล้วนะผม โดนตัวที่สองเก็บไปได้นะครับโรนัลโญ่แทงมาโอเคครับผมรับหน้าไป มาครับบอลอยู่ที่ปีเตอร์เช็ค เปิดไปลูกนี้เดวี่ เดวี่ว่าไงเดวี่อือหือล็อกไปหนึ่งทีครับผมมาครับผมคาเมงกา ให้โรนัลโญ่มาครับเดวี่แทงมาลูกนี้โรนัลดินโญ่ว่าไงใจเข้ากลางมาลูมินิเก้ยิงลูกนี้อือหือติดเซฟมา โรนัลโญ่ยิงลูกนี้โอ้โหเบเคนบังได้นะผมโอ้โห เกือบไปนะผมอือหือมาผมบอลอยู่ที่เดอะบอย เดอะบอยจ่ายมาดีอาร์ตโอเค มาให้โรนัลดินโญ่มาให้เดวี่อีกทีนึงเดวี่ว่าไง อือหือโดนยังได้อยู่นะครับ โอ้โหหมดเวลาไปนะทุกคนอือหือก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วผม โอ้โหจบไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งนะผมกองหน้าผมได้บอลก็หันแล้วก็ยิงนะผมยิงไกลนอกกรอบนะผมก็ ถือว่าเกมนี้ก็ถือว่า ลูกอันตรายหลายลูกเลยนะผมยิงไปแปดนะผมเขาก็ยิงเยอะแต่เราต่อบอลเยอะกว่านะครับโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆของผมนะครับสวัสดีครับ